รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กำหนดนโยบายให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ภายใต้การบริหารงานของนายชวลิตชูขจร ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบหมายให้สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนนทบุรีเตรียมจัดโครงการพัฒนาตลาดกล้วยไม้คุณภาพสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนนทบุรีร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนนทบุรีโดยมีสำนักงานเกษตรจังหวัดนนทบุรีเป็นหน่วยงานหลักในการส่งเสริมให้เกษตรกรทำการเกษตรแบบแปลงใหญ่โดยยึดพื้นที่เป็นหลักเป็นการรวมกลุ่มของเกษตรกรผลิตกล้วยไม้ตัดดอกรายย่อยๆดำเนินการรวมตัวกันขายเพื่อสร้างอำนาจต่อรองของปัจจัยการผลิตและราคาสินค้าทำให้ชุมชนเข้มแข็งมีรายได้ให้กับครอบครัวต่อมาคณะอนุกรรมการพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์ของจังหวัดในคราวประชุมครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้เห็นชอบให้กล้วยไม้เป็นสินค้าเกษตรร่วมในโครงการส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ในพื้นที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่ ตำบลบ้านใหม่ อำเภอบางใหญ่ โดยมีนายสุวพัฒน์ศิระนิธิพิรม เกษตรอำเภอบางใหญ่ เป็นผู้จัดการแปลง สำหรับการส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ของกล้วยไม้จะนำโดยกลุ่มเกษตรกรกล้วยไม้บางใหญ่ ผู้ปลูกกล้วยไม้ตัดดอกสกุลหวาย กล้วยไม้กระถางสกุลมอคคาล่า คัทลียา รองเท้านารี ออนซิเดียม ซึ่งมีผู้นำกลุ่มเกษตรกร คือนายพนม พึ่งสุขแดง หรือกำนันแวน บ้านเลขที่ สี่สิบสี่ทับสาม หมู่ที่ สาม ตำบลบ้านใหม่ อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี มีสมาชิก สี่สิบห้า ราย เป็นแหล่งคัดแยกและศูนย์กลางรวบรวมของจังหวัด และบรรจุหีบห่อกล้วยไม้ตัดดอก และเป็นศูนย์รวบรวมส่งออก ทั้งภายในและต่างประเทศ เช่นประเทศจีนและยุโรป ของชาวสวนและสมาชิกใกล้เคียง โดยมีตัวแทนของเกษตรกรในการดำเนินกิจกรรม รวมกลุ่มที่มีการทำกลุ่มในการจัดหาความต้องการของสมาชิก เช่นการจัดหาปัจจัยการผลิต การแก้ไขปัญหาสถานการณ์การตลาด การวางแผนการผลิตในการลดต้นทุนการผลิตเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกร
ผมเริ่มที่เริ่มทำกล้วยไม้มาเนี่ยคือหนึ่งมันเป็น รายได้ที่ดีเมื่อสมัยก่อนนะฮะคือเคมีภัณฑ์ปุ๋ยยา ก็ถูกมากไม่ไม่แพงแต่ปัจจุบันเนี่ยแพง แต่ผมถือว่าเกษตรกรซึ่ง ขายได้ทั้ง ในประเทศและต่างประเทศ ผมคิดว่าเป็นลู่ทางที่ดีผมก็เลยกลับมาทำเยอะแล้วก็รวบรวมผลผลิตในกลุ่ม ของตำบลบ้านใหม่อำเภอบางใหญ่และจังหวัดนนท์และจังหวัดนครปฐมซึ่งตอนนั้นน่ะ ผมไปประชุมกลุ่มพืชสวนที่สมุทรสาคร ก็รู้สึกว่า รายเล็กของเราเนี่ยซึ่งสู้กับรายใหญ่เขาไม่ได้ ซึ่งบริษัทเนี่ยเขาไม่ได้ค่อยให้ความสำคัญ เพราะว่าออเดอร์เนี่ยสั่งมาแต่ละ ช่วงเนี่ยมันมากมันน้อยยังไม่สม่ำเสมอ เราก็กลับมารวบรวมผลผลิต นะฮะจากพี่น้อง จากเพื่อนพ้องจาก เอ่อเจ้าละห้าไร่สามไร่แปดไร่เอาเนี่ยพอออเดอร์เรารับได้เยอะแล้วเนี่ย บริษัทเขาก็เล็งเห็นว่าเรามีออเดอร์ที่สม่ำเสมอ เขาก็หันมาซื้อในกลุ่มเราแบบว่า
สำหรับการดำเนินการของกลุ่มเกษตรกรกล้วยไม้จะเป็นไปตามกระบวนการดังนี้ หนึ่ง แนะนำด้านการผลิตและการเก็บเกี่ยวให้เกษตรกรดำเนินการผลิตกล้วยไม้ตัดดอกในรูปแบบเดียวกัน สอง นำผลผลิตกล้วยไม้ตัดดอกมาส่งที่ศูนย์รวบรวมณตำบลบ้านใหม่ สาม ดำเนินการคัดแยกเกรดดังนี้ ซุปเปอร์ ไม้ยาว สั้นสวย สั้นสุด สี่ ตัดแต่งก้าน ห้า เสียบหลอดฮอร์โมน หก ผึ่งพัดลมไล่ความชื้น เจ็ด เข้าห้องเย็นที่ศูนย์องศาเซลเซียสเป็นเวลาสองชั่วโมงเพื่อยืดอายุดอกกล้วยไม้ให้นานขึ้น แปด นำเข้าห้องเย็นที่ สิบห้า องศาเซลเซียสพร้อมบรรจุภัณฑ์เตรียมส่งบริษัทส่งออก เก้า นำสินค้าไปส่งบริษัทส่งออกขณะนี้สำนักงานเกษตรจังหวัดอยู่ระหว่างการเผยแพร่ความรู้การเพาะปลูกกล้วยไม้ตามหลัก จี เอ พี และสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนนทบุรีได้ให้ความรู้เกี่ยวกับการยกระดับกลุ่มเกษตรกรตามแนวทางสหกรณ์เพื่อความยั่งยืนทำให้เกษตรกรรายย่อยได้รับประโยชน์สามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวเพิ่มขึ้นลดปัญหาด้านการตลาดกลุ่มเกษตรกรมีความเข้มแข็งลดต้นทุนการผลิตผลผลิตมีคุณภาพได้มาตรฐานและเพิ่มอำนาจการต่อรองทางการค้า